ครูธัญญาเพาะเมล็ดแตงโมตอร์ปิโดในคอนโด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับธัญญานะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องการเพาะเมล็ดแตงโมตอร์ปิโดค่ะ นี่ค่ะธัญญาซื้อมาจากตลาดนะคะ ลูกนี้ 50 บาทค่ะ แต่ธัญญาขอต่อเหลือ 40 บาทค่ะคนกันเอง <laughs> เรามาดูกันค่ะ ว่าจะเพาะเมล็ดแตงโมตอร์ปิโดนี้ได้ง่าย ๆ อย่างไรนะคะ ติดตามค่ะ นี่ค่ะ ด้านในของแตงโมตอร์ปิโด สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่ทานธัญญาก็จะเก็บเมล็ดของแตงโมนี้ไว้นะคะ ก็วิธีการผ่าแตงโมให้น่าทานนะคะ แล้วก็หยิบง่ายๆธัญญาก็ผ่าเช่นนี้นะคะ ผ่าเช่นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะธัญญาก็จะหยิบแตงโมมาทานนะคะ เอ๊ะเห็นว่าเม็ดเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะขูดเม็ดออกมานะคะ หรือระหว่างทานก็บ้วนเม็ดออกมา แต่อย่าเพิ่งทิ้งแล้วก็อย่ากัดแรงจนเม็ดแตกนะคะช่วงนี้ก็ขอธัญญาทานแตงโมให้อิ่มอร่อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้ธัญญาก็ได้เมล็ดแตงโมมาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทานแตงโมตอร์ปิโดไปได้ครึ่งลูก ก็มาถึงขั้นตอนการทำความสะอาดเมล็ดแตงโมนะคะเห็นว่าเมล็ดอ้วนใช่แล้วก็มีเยอะด้วยนะคะธัญญาก็จะไปล้างเมล็ดแตงโม ล้างตามปกตินี่เลยค่ะ เพื่อให้น้ำที่เมือกลื่นๆติดตัวเขาเนี่ยหลุดออกไปนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งธัญญาก็ขอตักมาที่ซิงค์นี่เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นได้ว่าหลังจากที่ล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้ว น้ำสีแดงก็หมดไปนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นใกล้ๆนะคะ สังเกตนะคะ ว่าบางเมล็ดก็ลอยนะคะ บางเมล็ดก็ไม่เต็มเช่นนี้ แล้วก็หลายเมล็ดที่จม ที่จมนั้นเป็นเมล็ดที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเมล็ดที่ใช้ไม่ได้เราจะนำออกนะคะ ก็เอาออกไปเลยค่ะนะคะ เราก็จะเหลือแต่เมล็ดที่ดีนะคะ เสร็จแล้วก็จะมากรองนะคะ มีเครื่องกรองนะคะ ก็กรองเอาน้ำออกนะคะค่ะ หลังจากที่ผ่านขั้นตอนการล้างน้ำเมือกๆนี้ออกนะคะ แล้วก็นำมาเคาะลงในกระดาษทิชชู่ค่ะ เพื่อให้เมล็ดแห้งนะคะ ให้เมล็ดแห้ง แล้วก็จัดการกับเมือกที่ยังอยู่ด้วยนะคะ ก็เกลี่ยๆให้เขาหายลื่นนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำกระดาษนะคะ กระดาษอะไรก็ได้ค่ะนำมาปู ให้เขาได้ไปผึ่งลมนะคะ กระจายกระจายค่ะ แล้วก็วางไว้ที่ใดก็ได้ค่ะ หรือก็ไปผึ่งลมนะคะ ไม่ใช่ตากแดดนะคะ ไปผึ่งลมก็พอค่ะ เพื่อให้เขาเมล็ดเขาแห้งนะคะธัญญาก็มีส่วนที่ผึ่งลมเรียบร้อยแล้วที่ทานตอร์ปิโดนะคะ อันนี้ก็เป็นผึ่งลมแห้งแล้วนะคะ เมล็ดแห้ง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการบ่มเพาะเมล็ดแตงโมตอร์ปิโดกันค่ะ